สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ช่อง Sai_Cycling เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวล้อ นี่ครับ โตเค็นนะครับ คงไม่ต้องสืบนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรตอนนี้กระแสมาแรงมากนะครับ ตัวนี้ คือผมก็เพิ่งเคยสัมผัสตัวจริงนะครับ แต่เห็นกระแสมาว่ารุ่นนี้แบบขายดีมาก แล้วก็ลูกค้าแบบเรียกร้องให้เอามาขายกันเยอะมากนะครับ เรียกร้องให้รีวิวกัน หลายเจ้าเลยก็วันนี้ก็จะมาลองแกะกล่องรีวิวกันให้นะครับ ก็ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า ล้อโตเค็นนะครับ C45 นะครับ ก็ยังมีซีรีส์แบบริมเบรกกับดิสเบรกนะครับ ตัวนี้ที่เราจะมารีวิวกันจะเป็นริมเบรกนะครับ ก็ชื่อรหัสว่า C45R นะครับ ก็จะเป็นขอบ 45 นะครับ แล้วก็เป็นริมเบรกตามรหัสชื่อเลยนะครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ ภายในกล่องก็จะมี ตัวนี้เป็นซองของมีลายโตเค็นให้นะครับ เป็นซองซิปค่อนข้างกันน้ำนะครับ ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ ด้านในก็จะมีผ้าเบรกครับ2คู่นะครับ แล้วก็ จุ๊บวาล์วต่อให้เป็นหัวยาวให้นะครับ แล้วก็แหวนรองสำหรับ ที่ต่ำกว่า 11 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาแถมมา แล้วก็จะมีแกนปลดติดมากับกล่องแบบนี้นะครับ แกนปลดก็มีสกรีนคำว่าโตเค็นอยู่นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวล้อกันนะครับ ตัวล้อ มาดูล้อหน้าก่อน ขอบ 45 ก็ค่อนข้างเบานะครับ สำหรับผมถือว่าขอบ 45 เป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางนะ ไม่สูงไปไม่ต่ำไปผมค่อนข้างชอบล้อที่เป็น 45 ขอบ 45 มากเลยนะครับ มันไม่กินลมเกินไปแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไปไม่หนักไม่เบาเกินไปครับ แรงเหวี่ยงหรือว่าการกินลมถือว่ามันพอดีนะ 38 ก็ต่ำไป 50 ก็สูงไปนะครับ 55 ก็สูงไปนะครับสำหรับผมนี่ล้อ 45 นี่คือไปได้ทุกที่เลยนะ มาดูหน้าตากันก่อนครับ นี่ครับ ตรงแกนตรงกลางจะสังเกตดูจะเป็นสีทองนะครับค่อนข้างดีเทลค่อนข้าง มีความเหลื่อมมีความแพงนะ สีทองครับ ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แกนสีทองข้างใน ตรงกลางก็จะสกรีนคำว่าโตเค็นนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า C45 นะครับ ลวดลายจะไม่ค่อยมีอะไร มากนะครับ ก็จะมีสกรีนคำว่าโตเค็นอยู่ตรงนี้อีกนะครับ เรามาดูทีนี้เรามาดูสเปคกันครับ ตัวนี้ก็ เป็น ล้อคาร์บอนขอบ 45 นะครับ ส่วนซี่ที่ใช้ก็เป็นซี่ของพิล่านะครับ ก็ค่อนข้างมาตรฐาน แล้วก็ส่วนลูกปืนที่ได้มาจะเป็นตัวนี้เป็นเซรามิกนะครับ เป็นเซรามิก 100% นะครับ ก็เป็น custom นะครับ ของที่อื่นอาจจะไม่ได้เป็นเซรามิก แต่ว่าของประเทศไทยเป็น custom นะครับ ใส่ลูกปืนเซรามิกมาให้นะครับ เดี๋ยวผมมาลองหมุนก่อน test ลูกปืนก่อน ค่อนข้างลื่นแล้วก็เนียนมากครับ แทบจะไม่ต้อง run-in เลยนะครับ ไม่มีความฝืดเลยนะ ลื่นมากครับ ที่เขา รีวิวคะยั้นคะยอให้ผมรีวิวนี่เขาบอกว่าลื่นมากโตเค็นนะครับ ยี่ห้อนี้จะได้ความลื่นมาก่อนเลยนะ ยังไม่หยุดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ขอบล้อจะเป็น Conti Fiber นะครับ Conti Fiber ก็จะเป็นเหมือนมีเครื่องช่วย ถักล้อขึ้นมานะครับ ก็ขอบล้อจะค่อนข้างมาตรฐานเรียบแล้วก็กลมนะครับ เท่ากันทั้งล้อก็ จะได้มาตรฐาน แล้วก็ขอบล้อจะเป็นเทคโนโลยี อีพ็อกซี่นะครับ ก็จะทำให้ทนความร้อนสูงนะครับ เหมาะกับการเบรกลงดอยเป็นเวลานานๆนะ เพราะว่า ปัญหาหลักของล้อคาร์บอนที่เป็นริมเบรกก็คือการเบรกลงดอยนานๆเนี่ยขอบล้ออาจจะบวมแล้วก็แตกได้นะครับ ตัวนี้ก็ ทำให้ทนความร้อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ สำคัญล้อรุ่นใหม่ก็คือจะรองรับ tubeless แล้วนะครับ ก็คือไม่ต้องใส่ยางในก็ได้นะครับ เป็นหน้ากว้างนะครับ หน้ากว้างสามารถรองรับยางได้ ไซส์ 23 ถึง 28 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างออลาวนะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีเซาะร่องนะครับ เซาะร่องไล่เบานะครับ สวยไปอีกแบบนะครับ ทีนี้มาดูล้อหลังกันครับ ล้อหลังก็ดุมหลังจะใหญ่กว่านะครับ ตัวนี้ โม่ก็จะเป็นสีแดงนะครับ ตัวนี้เขียนว่า TBT นะครับ ก็จะเป็นชื่อของลูกปืนแบริ่งของเขานะครับ ค่อนข้างลื่นเลยสำหรับโตเค็นเนี่ยผมต้องยอมรับความลื่นมาก่อนนะครับ แล้วก็ ราคาตอนนี้อยู่สำหรับคนที่อยากได้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ 18,900 บาทนะครับ แต่ตอนนี้มีคนจองเรียบร้อยแล้วนะครับล้อคู่นี้คือจองกันคิวแน่นมากเลยนะครับ คือผม อยากจะสั่งมาขายอีก ยังไม่พอขายนะครับ ตอนนี้ก็สั่งมาได้คู่เดียวแล้วก็มีคนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากได้ก็ต้องรอนะครับ น่าจะมีหลายเดือนนะครับ กว่าของจะทยอยเข้านะครับ ก็ลองสอบถามไปในเพจ Token Thailand นะครับ ว่าล้อยังเหลืออยู่สต็อกอยู่ที่ร้านไหนบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงโม่กันดูนะครับ เสียงโม่ไม่ได้กังวานมากนะครับ จะเป็นแหลมแบบ เงียบๆนะ แหลมแบบ ไม่ได้โหดมากนะครับ เสียงไม่ได้โหดเลย ทั่วไปนะคล้ายๆ ผมว่ามันคล้ายๆล้อเพอร์โรสเตอร์50อยู่เหมือนกันนะ เสียงประมาณนี้ ค่อนข้างลื่นนะครับ นี่ขนาดแบบหมุนแล้วจับตัวโม่ไปด้วยนะ ก็ยังอยู่นานนะครับ มีการถอยหลังด้วยนะ ที่สำคัญนะครับล้อตัวนี้ก็ Make in Taiwan นะครับ TTL นี่คือเป็น ชื่อลูกปืนนะครับ เป็นเซรามิกเฉพาะ custom ของ Thailand นะครับ จะมีติดตรงนี้นะครับ เป็นรหัสนะครับ ก็ค่อนข้าง Limited Edition เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักกันดู ดูนะครับว่าหน้าหลังเท่าไหร่ เขาเคลมไว้อยู่ที่ 1,511 กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชมดูว่าจะถึงหรือเปล่านะครับ น้ำหนักนี้ มาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับ ใส่ไปทั้ง ล้อหน้าและล้อหลังเลยนะครับ เคลมไว้ที่ 1,511 กรัมนะครับ ชั่งจริง ด้วยเครื่องชั่งของ Park 2ได้ โล 5นะครับ พอดีเลย เบากว่าที่เคลมไว้ไป 11 กรัมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ขอบ 45 นะแค่โล 5 นะครับถือว่าเบานะครับสำหรับผมนะ ถือว่าเบา ก็สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Sai_Cycling ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมารีวิวอะไรกันต่อก็ ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ